สวัสดีค่ะ นี่เป็นไผ่รวกหวานภูกระดึงสวนครูอ๋องนะคะ ฝนตก หน่อไม้ขึ้นเยอะเลยค่ะ วันนี้จะมาพาชมกัน สำหรับท่านที่ยังไม่เคยมาชมสวนนะคะ เราก็ถ่ายวิดีโอมาให้ดูว่าหน่อไม้ไผ่รวกหวานนี่น่าปลูกไว้รับประทานมากค่ะ เพราะว่าเขาหน่อดกดี อันนี้ดูหน่อขึ้นมาสวยงามเลยค่ะ อันนี้ก็เพิ่งพ้นดินขึ้นมาหน่อนี้ สังเกตว่าเขาจะซ้อนๆกันเลยนะคะ นี่อีกหน่อค่ะ นี่ สวยงามค่ะ อย่าลืมปลูกไว้ทานกันนะคะ ปลูกง่ายค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาเขาก็เหมือนไผ่ลวกทั่วไป แต่ว่า เขาน่ะ หวานออกจากกอกินสดได้เลย เวลาเราดูแลดีๆ หน่อเขาจะดกแล้วก็ มีความกรอบอร่อยค่ะ เราจะพามาดูต้นนี้กัน นี่เลย นี่ก็ หน่อนี้สูงแล้ว ถ้าเราจะเอาไว้เป็นต้นพันธุ์ก็ได้ค่ะ หรือจะ เอาหน่อนี้ไปทานก็ได้ หน่อนี้น่ารับประทานมากค่ะ ตรงนี้เลย นี่เราจะ แหวะให้ดู ว่า อยู่ในมีอะไรในกอไผ่ นี่เลยค่ะ นี่หน่อนี้ก็กำลังจะสวย หน่อนี้ก็มี สังเกตว่าเขาจะเกิดมาเป็นกลุ่มๆค่ะ นี่ค่ะ นี่เลย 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 ก็ใกล้เคียงกันนี้ก็ กำลังจะออกหน่อสวยงามเหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ นี่เลย อันนี้กำลังจะแตก แล้วก็มีหน่อนี้ แล้วก็หน่อนี้เกิดมาชิดๆกันนี่อีก หน่อนี้ก็ไปเอาไปทำกับข้าวได้แล้วค่ะ ด้านนี้ก็ มีค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตก หน่อเขาก็เลย เยอะ ไผ่รวกหวานภูกระดึงเรา อย่าลืมปลูกไว้ทานกันนะคะ ใครสนใจติดต่อพันธุ์ค่ะ ที่ครูอ๋อง 089 2746009 นะคะ ช่วงนี้มีต้นพันธุ์กำลังสวยๆเลยค่ะ